มาพบกันนะคะใน EP 2 นะคะในเรื่องของลำดับนะคะ ในหัวข้อ 1.2 ก็คือลำดับจำกัดและลำดับอนันต์ค่ะ ลำดับจำกัด กับลำดับอนันต์นะคะเราจะดูในกรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ สี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะคะ สังเกตได้ว่าลำดับ จำกัดเนี่ยเห็นไหมคะเขามีก้อนเมฆเล็กๆให้อยู่ก็คือลำดับที่มีพจน์สุดท้ายคือเราสามารถรู้ได้ว่าพจน์สุดท้ายหรือตัวสุดท้ายเนี่ย คือจำนวนอะไรนะคะ แต่ลำดับอนันต์นะคะจะสังเกตได้ว่ามีจุด3จุดต่อท้ายอยู่ตรงนี้นะคะ จุด3จุดตรงต่อท้ายก็คือไม่มีพจน์สุดท้ายก็คือคำว่าอนันต์ก็คือไม่มีสิ้นสุดนะคะสามารถ ไปได้เรื่อยๆนะคะสามารถไปได้เรื่อยๆเลย นี่เป็นตัวอย่างของลำดับจำกัดนะคะ เรามีฟังก์ชันนะคะ ที่กำหนดให้มาแบบนี้นะคะลำดับ ที่มาจากฟังก์ชันก็คือตัวที่เป็นเรนจ์นะคะหรือคู่อันดับตัวหลังนะคะสังเกตได้จากตรงนี้นะคะแล้วเรานำมาเขียนเรียงกันนะคะเป็นลำดับแบบนี้นะคะ ก็จะได้ a1 a1 ก็คือพจน์ที่1หรือตัวที่1นะคะ เป็น1นะคะ a2 เป็น3 a3 เป็น5ตามนี้เลยนะคะ เพราะว่า ฟังก์ชันนี้มันมีแค่5คู่อันดับนะคะ ก็จะได้ลำดับออกมา5ตัวนะคะ เรารู้ว่าลำดับสุดท้ายก็คือ a5 เนี่ยได้เท่ากับ9ก็จะเป็นลำดับ จำกัดนะคะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างของลำดับอนันต์นะคะ ลำดับอนันต์เนี่ยเขามักจะให้ฟังก์ชันเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นเซตแบบเงื่อนไข นะคะ ก็คือ x อยู่ใน n ตัวนี้ก็คือจำนวนนับนะคะจำนวนนับสังเกตง่ายๆก็เริ่มที่เลข1นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะเลข1แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะเวลาแทนค่า ตัวนี้นะคะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เวลาแทนค่านะคะ เขาบอกว่า x อยู่ในจำนวนนับใช่ไหมคะ เวลาแทนค่า ถ้าเราแทนค่า x เท่ากับ1นะคะ ค่า y แล้วก็แทนทุกตัวที่เป็น x นะคะ ให้เป็น1ก็ทำในวงเล็บ1บวก1เป็น2 2คูณ1ก็ได้2นะคะ ได้เป็นเศษ2ส่วน2หรือเท่ากับ1นั่นเองนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตามตัวอย่างของเขา พอเขาแทนค่ามาอันนี้แทนค่ามา4พจน์นะคะ4ตัว ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วด้วยความที่เงื่อนไขของเขาเป็นจำนวนนับนะคะ ก็คือแทนค่าตั้งแต่1เป็นต้นไปได้เรื่อยๆนะคะ ดังนั้นจึงเรียกว่าลำดับอนันต์นะคะทีนี้เรามาดูในส่วนของแบบฝึกที่ 1.2 นะคะ ในเรื่องของลำดับจำกัดและลำดับอนันต์นะคะคำชี้แจงเขาก็คือให้บอกว่าข้อใดนะคะ เป็นลำดับจำกัดและลำดับอนันต์ ให้สังเกตอยู่2อย่างนะคะ2อย่างก็คือ1นะคะพจน์สุดท้ายของแต่ละข้อนะคะ ถ้าพจน์สุดท้ายเป็นจุดๆๆนะคะ แสดงว่าข้อนั้นก็เป็นลำดับอนันต์นะคะ ถ้าพจน์สุดท้ายมีจำนวนนะคะ ไม่ได้ต่อท้ายด้วยจุดๆๆก็แสดงว่าข้อนั้นเป็นลำดับจำกัดนั่นเองค่ะ